นี่แน่เออ โหดอยู่คนดูถือว่าใช้ได้
これは役に立ちそう。
เอ ไอ ผู้ช่วยชวง มาแล้วจ้าโยนเข้าไปครับบง
ターゲットロックオン。
ปึ๊บดูดพลัง ยิง โอ้ยพุ่งเข้าไป แย่สิ เรียบร้อยดิสไตร Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
アップロードしたので、
โยซ่าสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม
新しい任務を受ける準備をしておいてください。
Cat Fantasy นะท่านผู้ชมนะ เป็นเกมแบบว่าแนว turn-based นะสไตล์แบบสาว maid อ่าแมวนะท่านผู้ชมนะเออเป็นสาว maid แมวนะครับ จัดทีมต่อสู้ได้นะครับท่านผู้ชมนะเออยังไงก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปสำหรับเกมนี้เนอะโอ้โห ยี่นี่กูเห็นอะไรเนี่ย เออ ไปลุยกันนะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะผมแปะไว้ให้แล้วนะครับท่านผู้ชม
掃除モードオン。
วู้โดนยอดสุดยอดสุภาพบุรุษ มาว่าโอ้ย damage เท่าไหร่นะสองหมื่นแล้ว damage ห้าพัน โอ้โหเริ่มก่อนแล้วน่าจะแพ้นะนี่ดูทรงนะฮะท่านผู้ชม
死にたくなければ
มาไอ้น้อง
エリーを渡してとっとと消えろ。
ฉันจะจัดการนายเอง อ่าใช้อะไรนะ ติ๊กโอ้โหไม่น่าไม่น่าชนะมาคนดูติ๊กมันก่อนเลยตรงนี้ หนึ่งสอง skill สวยสับเด็กครับ วิโอ้โหโอ้โหตายเลยฮะ สาว maid กูตายแล้ว เออโอ้โหเรียบร้อยครับ
戦闘機能。
damage มันสองหมื่นนะพวกนี้
ストームアイの犬ども。
บ้าเอ้ย ต้องมาฝึกใหม่นะครับ
掃除作業完了。
ออกจากการต่อสู้ก่อน เลเวลไม่ up เลยนะอ่าทีนี้มันน่าจะให้เราไปแบบไปฝึกอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะ ผู้ช่วย เอ ไอ โอเคไปที่ home ตัวละครแล้วก็อัปเกรดนะสามารถที่จะอัปเกรดตัวได้แล้ว มาเว้ย อัปเกรดตัวครับสวย
機能アップグレード完了。
นี่ level up แล้วฮะคนดูได้แล้วตัวหนึ่ง แต่ผมบอกเลยตัวแบบตัวโหดตรงตัวนี้ อัปเกรดเลยฮะ นี่เอาตัวนี้แหละโหดดันให้สุดแค่นั้นแหละ
まだ足りない。
นี่ว้าว
もっ
หุ่นนางนี่ใช้ได้เลยนะเนี่ยเพิ่มดาวโอเคคืออะไรว่าเพิ่มดาว
とよ。
เนี่ยเรียบร้อยคนดูแล้วก็อันนี้ ซาเวีย อัปเกรดนางด้วยนะท่านผู้ชมนะตัวนี้ สวย skill เวลตันครับสิบห้า
スケートシューズは完璧に調整。
มา มีปลดมีมีปลด limit ด้วยนี่หว่าคนดู ไหนตัวนะอันนี้ เอ ไอ นะ มีปลด limit ได้นะนี่คนดูเมื่อกี้เนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับไปลุย
この猫耳には。
เฮ้ยกดผิด ไปเนื้อเรื่องต่อครับรับสมัครเฮ้ยมีรับสมัครสมาชิกด้วยเราสามารถที่จะสุ่มได้นะท่านผู้ชมนะนี่ใช้ นี่รับสมัครสมาชิกทั่วไปนี่ใช้เงินสุ่มเอานะครับโอเคแต่ตัวละครเรามีอยู่แล้วนะคนโหดนะครับคนดูผมไม่จำเป็นหรอกผมมี เอส อาร์ สองตัว ลุยฮะ แล้วก็จัดทีมใช่ไหมรับรางวัลสวย ปึ๊บ ด่านต่อไปแกเจอฉันแน่แกเป็นรอดแน่คนอีสาน ปึ๊บเอาอันนี้เลย ยกเลิกไอ้ตัวนี้ก่อน ยืนยันใช้งานโอ้ลงได้สามตัวนี้มา ได้อีกตัวหนึ่งไหมเนี่ยคนดูผมคิดว่านะโอ้โหผมไปหาสุ่มมาเพิ่มก่อนแป๊บนึง นี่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 ไหนนะเมื่อกี้นี่อ่ารางวัลออนไลน์อะไรวะเนี่ย สวยรับของก่อนนะคนดูใจเย็นเดี๋ยวผมจะพาลงไปใส่ขอสุ่มตัวก่อนนะจ๊ะน้องๆรับสมัครทั่วไปนี่มีแบบทั่วทั่วไปกับใช้นั่นนะ โอเคการันตีมือใหม่โอ้โหเอานี่เลยแล้วกันคนดู ฟรีหนึ่งครั้งต่อวันสวยมา ดูดิได้ตัวอะไรมามะ นี่มันเป็นแบบว่าสาวแมวนะเอามีดแมวมานี่ให้ยืนยันโอเค ได้ก่อนตัวหนึ่งแล้วผมสุ่มอีก สมัครสิบครั้งมาดิ ขอออกโหดโหดดีๆหน่อยละกัน สวยอะไรอ่ะเฮ้ย สุ่มน้องแมวมาได้แล้วปิ้วว้าว very good นี่เฮ้ยตัวยังโหดมีปืนซะด้วย
ステージが整ったわ。
สวยครับโอ้โหเอริน่า
私の華麗なるパフォーマンスを
ว้าว
目に焼き付けなさい。
โอ้ได้ได้ตัวได้ตัวดีอยู่นะ เอส อาร์ เอส อาร์ หนึ่งตัวแล้วก็ เอส อาร์ หนึ่งตัวอ่าสองตัวนะครับตัวนี้โอ้ยืนยันเลยยืนยันเลยครับคนดูได้ตัวได้ตัวโหดแหละ นะผมไปเอาตัวเข้าไปก่อน กดอัปเกรดตัวละครก่อนนะคนดูแค่นั้นแหละ ไหน เอส อาร์ เรานี่ไง เอส อาร์ ตัวหนึ่ง อ่าผมมาอัปเกรดตัวละครก่อนนะครับก่อนลงไปจะเต็มนะครับคนดูนะ สวยเอาให้ตันครับ
よし、
เย้
襲撃もバッチリだわ。
แล้วก็เอ่อ ไอมีตัวโหดอยู่แล้วนะตัวนี้อสุระอืมตัวนี้เลดกริมเปอร์ เฮ้ยผมว่าไอตัวนี้ก็โหดนะกริมเปอร์เนี่ย มันเป็น rank เอส อาร์ ซะด้วย เอส อาร์ นี่ดูดิ โอเคเดี๋ยวผมจัดตัวละครเข้าใหม่นะครับ
調査官の仕事量はかなり。
ไปเนื้อเรื่องก่อนลุย ไป let's go โอ้โห เอาตัวเข้ามาก่อนนะครับนี่ เอส อาร์ หนึ่งตัว ยืนยัน แล้วก็เอาตัวนี้ออกนะครับ เปลี่ยนนะเปลี่ยน ตัวนี้ยกเลิกเอาเฮ้ยเดี๋ยว ออกค่า ซี พี เอาตัวนี้เข้ามาแทนนะคุณดูนะ ไม่ได้คนดู มันเอามันเอาเข้ามาไงวะตัวนี้ผมลบออกมาแน่ตัวละครที่ต้องอ๋อโอเคมันต้องเป็นตัวละครที่ต้องใช้มาได้นะครับคนดูจัดทีมมาแล้วมีแต่สาวๆมีดของเราไป let's go ลุยฮะ
アップグレードが完了しました。さらにパワーアップしました。
ลุยเลยครับคนดู ไป let's go
ウォームアップはバッチリ。
มาคนดูลุยฮะ
参りましょうか。
หยอโอ้โห damage ละหมื่นหกเอาดิ ไม่อยากจะโม่ไม่อยากจะโม่เอาไอ้ตัวนี้ไอ้ไอ้หนูนี่ก่อนเลย น้องสาวตัวนี้ฟึบผสมการ์ดมาแล้วหนึ่งสองฟึบผสมการ์ดมาอีกตัวไหน อิว แล้วก็ไอ้ดาบตัวนี้ผมเลือกก่อนเลยไอ้นี่แหละโดนรอบที่แล้ว นี่อ้าวทำไมตีโจมตีพิษมั่วจัง แตกไปแล้วหนึ่ง
逃がさないわよ。
โดนไอ้เนี่ยแย่สิ <laughs> สวยสวยสวยเหลาครับเหลาเหลาแหลมเปียบเลย ว้าวนี่นี่สับทีนึงครับสวย บิงมาอื้ออื้ออื้อโอ้โหโดนจิ้ม อ๋อเดี๋ยว นี่ไงการ์ดผสมโอเค อ่าผมเอาอันนี้ลงก่อนแล้วก็ ไอ้น้องคนนี้การ์ดตัวนี้แล้วก็ แม่คนนี้มา จบแล้วคนดูมันจบแล้วเขาไหนนี่แน่ อื้อโอ้โห รัวๆครับ <laughs> แตกเมื่อกี้ยังสู้ไม่ได้เลยเป็นไงนะไปสุ่มตัวมาถึงกับล่วง
確かに予想。
素晴らしいパフォーマンスだったわ。
จูดชีดซึง โอเคสวยครับเรียบร้อย ว้าวเอาเรื่องจัดวิโอ้โหได้ตัวมาเพิ่มนี่มาไอ้ซา
機械のことなら愛子が知らないことはない。
สวยฮะน่าจะน่าจะปลดล็อกตัวได้เด็กที่หายสับสูญมาแล้ว เจ๊กดรับของเลยครับ นี่ เอาไว้ไปรับสุ่มสุ่มของสุ่มตัวอะไรพวกนี้นะฮะ ไป สตาร์ที่มีอาจหลีกเลี่ยงได้ โอเคอ้าวเราลงได้แค่ตัวเดียวนี่มารอบนี้อ่ะตัวนี้ก็ลงตัวนี้ ถนนเก่าโอเค
な、この患者たちは開花
มาครับ
愛子様が改良した最新の戦闘システムを味わえ。
เรามาคนเดียวซะด้วยรอบนี้ อ่าเราเลือกก่อนครับนี้มีสีแดงใช่ไหมโอเค เลือกหนึ่งการ์ดผสมมาแล้ว นี่แน่ใช้หุ่นยนต์ยิงโอ้โหโคตรโหดหนู น้องแมว น้องแมว turn-based ว่าทำไมมันโผล่มาอีกแล้ววะ อ่าการ์ดโอเคเอานี้แล้วกัน เอ๊ะอะไรวะ นี่เสกโดรนไปยิงอ๋อเพิ่ม critical damage ยับ จีนี่โซนับอาริกาเตอร์ เย้ โอ้โอ้แรงแรงอยู่นะนี่ อ่าเอาตัวนี้ลง สวย buff ลง buff damage ผมจะผสมการ์ดไงคุณดูนะ จริงๆมันมีระบบ auto ด้วยนะด่านนี้ยังไม่ยังไม่ปลดล็อก auto นะ เออ โอ้ต่อยไม่เข้าคนดูโทษทีป่ะเนาะ ฟรีมันของเท่อยู่แล้ว มึงโดน skill คุณแน่มา
オーバークロッ
เนี่ยรอบนี้เนี่ยตุยหมดอ้า
起動。
กี่โดนเข้าไป กดปุ่มโดนแล้วก็ยิง โดนระเบิดนี่มาเย้โอ้โหแตกแล้วหนึ่ง เอื้อ เอื้อโดนซอมบี้ อือหือ มาทีนี้ ลง buff ก่อนหนึ่งที สวยครับ เป็นอมตะสอง turn นะคนดู buff นี้ เออ โอเคอ่า ปึ๊บ ยิงก่อนคนดูผมใส่หน่อยผมต้องโจมตีบ้างวะนี่เนี่ยเป็นไงล่ะเรียบร้อยโจมตีทีเดียวกูแตกเลย โหดเกินเบอร์เกอร์คาเฟ่ชั้นหนึ่ง
やっと終わった。
ยาตา
長時間勤務のせいでアイコはもうヘト。
โอเค ข้ามเลยฮะ
ふんふん、これぞ科学の勝利にゃ。
Very good มาฮะรอบนี้ ลุยกันต่อ ไป <coughs> ด่านต่อไปฮะ นี่เอาตัวลงโอ้เราเราลงได้สองตัวอย่างนี้ว่ะ ตัวละครนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้ตัวละครนี้ก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้โอ้โหอะไรวะเนี่ยตัวหลักๆของเราค่า ซี พี เจ็ดพันกว่าเองอุตส่าห์สุ่มตัวมันยังโหดเฮ้ย บ้าเอ้ย ไป skip
ウォームアップはバッチリ。
มาสิครับน้อง
参りましょうか。
อ่าอันนี้ผสมสองโอเค พาสโซน damage up ซะด้วย ลายหนึ่ง สวยผสมการ์ดแล้วไปลุย
攻撃
นี่แน่ฟันดาบยิง
実行。
beam เข้าไปครับเอ้ว หยอนี่ทับทีหนึ่งครับถึงก็ล่วง มาดิเฮ้ยมัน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  debuff เราคนดู อ่ากดค้างคืออะไรเอ่ยโอเค แต่ศัตรูเปราะบางเลือกเลยครับอันนี้ กดค้างโอเค รู้เรื่องเลือกครับ จับอืมเจอ นี่แน่ เออ โหดอยู่คนดูถือว่าใช้ได้
これは役に立ちそう。
เอ ไอ ผู้ช่วยชวง มาแล้วจ้าโยนเข้าไปครับบง
ターゲット受信、ロックオン。
ปึ๊บดูดพลัง ยิง โอ้ยพุ่งเข้าไป แย่สิ เรียบร้อยดิสไตร
掃除作業完了。
แรกไปดิครับหนู เอาว่ะโหดที่หายคนดู อ่ากดรับภารกิจก่อน รับพลังวันนะท่านผู้ชมนะ Very good รับภารกิจต่อครับไป มาคนดูเตรียมตัว เลือกก่อนนะครับนี่ออเดอร์ Delivery หนึ่ง Home โอเคไป แคตโต ออเดอร์โอเค ทำอาหารเหรออาหาร Delivery สร้างเลยครับหนึ่งอันสวย Happy Soda สวยครับเริ่มส่ง เอาตัวนี้ไปส่งแล้วกัน ไปส่งไปส่งฟึบไป สวยรับใบมาเฮ้ยมันเป็นใบสุ่มแน่ๆเลยนะ นี่มันเป็นใบสุ่มนะนี่ คนดูผมได้ใบสุ่มนี้อนิเมะมาแล้วครับสวยยาฮู เอาเรื่องจัดโอ้โหได้รับของมาแล้ว ดูเมดดูเมดโอ้โห อันนี้หกสิบผมไม่มีตังค์เติมนะครับ เอส เอส อาร์ นะผมไม่มีตังค์พี่โทษทีว่ะ โอเคสอยออกมาก่อนอ้าวจะจะออกไงเนี่ยโอเค
チームのいい雰囲気を保つのも調査官の役割の一つです。
รับรางวัลก่อนนะครับคนดูตอนนี้ผมเล่นมาถึงตรงนี้แล้วโอเค
こんな手段使わないでください。
ไปกันต่อไปกันต่อ ลุย นี่อัพโอ้ up level level คาเฟ่นะฮะมีระบบแบบ up level คาเฟ่อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ อัปเกรดคาเฟ่สวย นี่ไปอีกหนึ่งขั้นจับ ถอยออกมาก่อนแล้วก็อันไหนไปกันต่อ ไป ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ลุยฮะ ภารกิจนี้เรียบร้อย เหตุการณ์ต่อสู้ทั้งหมดนี่ dungeon ใช่ไหมโอ้มีลง dungeon ด้วยมาเอาเรื่องจัดใครไปเข้า dungeon เลยดิเดี๋ยวผมเอาตัวเข้าก่อนนะครับคนดูนี่ ยืนยันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไปโตนโหดของเราหน่อย ดัสจีนี่โอ้ เนี่ยผมจะเอาตัวออกไม่ได้เนี่ยนะตัวนี้ ลุย ยาฮู มาเลยจ้า
私に聞かせてくれないかしら。
เย้ นี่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 ยิงเลยสวย
恐怖に満ちた歌を。
เออโอ้โห damage โอ้โห damage เราเยอะต่างกันเยอะหนูตัวทีป่ะระบบ auto ไป มาแล้วระบบ auto เราหยอเปิดการต่อสู้อัตโนมัติเดี๋ยวอุ้ยจบอุ้ยจบเลือกการ์ดมาสี่ turn จ้วงตายแล้วหนึ่ง
攻撃実行。
นี่เป็นไงนะอันนี้เกือบตุย แพ้เลยครึ่งหลอด นี่ยิง skill ไปเลยครับสวยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม Cat Fantasy นะท่านผู้ชมนำไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับมีโหลดทั้ง iOS Android Computer พี ซี นะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า